สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง film20 ช่องนี้มีแต่เรื่องหนัง อยู่กับผมตูนธนกฤษเช่นเคยนะครับ กลับมาพบกันอีกแล้วกับรายการอัปเดตรายได้หนัง รายการที่จะหยิบยกเอารายได้ของภาพยนตร์ที่หลายคนให้ความสนใจอยู่ มารายงานให้ทุกคนได้ทราบกันนะครับ ถึงแม้ว่าในช่วงนี้โรงภาพยนตร์ในบ้านเราจะปิดให้บริการไปนะครับ เพราะว่าเหตุผลเรื่องของโควิด -19 ที่ระบาดหนักขึ้นทุกวันนะครับ แต่ว่าในส่วนของต่างประเทศเนี่ยหลายประเทศเนี่ย เหมือนจะกลับมาใช้ชีวิตได้แบบปกติแล้วนะครับโรงภาพยนตร์เนี่ยเปิดทำการได้ตามปกติแล้วก็มีหนังใหม่ๆน่าดูหลายเรื่องเข้าฉายแล้วนะฮะซึ่งในคลิปนี้ก็จะมีหนังใหม่หลายๆเรื่องเลยนะครับที่เราจะหยิบยกเอารายได้มาพูดถึงกันนะครับแต่ก่อนที่เราจะไปเข้าเนื้อหาของเราในคลิปนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณพี่ๆน้องๆที่น่ารักนะครับโดเนทมาสนับสนุนรายการของเรากันก่อนเลยนะครับสำหรับในคลิปนี้ต้องขอขอบคุณคุณเกรียงไกรครับโดเนทมา100 บาทคุณอภิชาติ49 บาทแล้วก็คุณจุลพงศ์ครับโดเนทมา300 บาทขอขอบคุณทุกท่านมากๆครับ และสำหรับพี่ๆน้องๆคนไหนที่อยากจะร่วมสนับสนุนรายการอัปเดตรายได้หนังของเราให้มีต่อๆไปทุกๆสัปดาห์แบบนี้ก็สามารถโดเนทได้ทางเลขบัญชีที่ขึ้นให้หน้าจอตอนนี้หรือดูได้จากรายละเอียดที่ใส่เอาไว้ให้ใต้คลิปได้เลยนะครับ เอาละครับเรามาเข้าเนื้อหาของเราในคลิปนี้กันเลยดีกว่าและสำหรับในคลิปนี้จะเป็นการอัปเดตรายได้ภาพยนตร์ณวันที่ 26 กรกฎาคม 2021 ใครที่ชื่นชอบและกำลังเชียร์ภาพยนตร์เรื่องไหนอยู่ไปลุ้นพร้อมๆกันเลยครับ เรามาเริ่มกันที่ภาพยนตร์เข้าฉายใหม่ประจำสัปดาห์ครับกับ Snake Eyes G.I. Joe Origins ภาพยนตร์สปินออฟจากจักรวาล G.I. Joe ที่จะพาพวกเราย้อนกลับไปทำความรู้จักกับต้นกำเนิดของตัวละคร Snake Eye โดยภาพยนตร์เรื่องนี้เข้าฉายในอเมริกาเมื่อวันที่ 23 กรกฎาคม ใช้ทุนสร้างอยู่ที่ 88-110 ล้านเหรียญ ปัจจุบันทำรายได้รวมทั่วโลกไปที่ 17.3 ล้านเหรียญ ถือว่าผิดคาดเลยนะครับเรื่องนี้เป็นหนังค่อนข้างที่จะฟอร์มยักษ์ใช้ทุนสร้างสูงแต่ว่าทำรายได้เปิดตัวสัปดาห์แรกไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ครับส่วนแฟนๆในบ้านเราที่กำลังรอชมภาพยนตร์เรื่องนี้อยู่นะครับก็อดใจรอกันอีกนิดนึงครับกำหนดฉายล่าสุดอยู่ที่ 19 สิงหาคมครับซึ่งแน่นอนว่าไม่รู้ว่าจะเลื่อนอีกหรือเปล่านะฮะ มาต่อกันที่อีกหนึ่งเรื่องครับที่เพิ่งเข้าฉายในสัปดาห์นี้กับภาพยนตร์เรื่องโอ ภาพยนตร์ระทึกขวัญลึกลับเล่าเรื่องราวของครอบครัวที่เดินทางไปพักผ่อนยังชายหาดแห่งหนึ่งซึ่งทำให้พวกเขาได้พบกับเหตุการณ์อันไม่คาดฝัน โดยภาพยนตร์เรื่องนี้เข้าฉายในอเมริกาเมื่อวันที่ 23 กรกฎาคมใช้ทุนสร้างไปทั้งสิ้น 18 ล้านเหรียญปัจจุบันทำรายได้รวมทั่วโลกไปแล้วทั้งสิ้น 23 ล้านเหรียญ เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่รายได้เปิดตัวไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับแต่ว่าใช้ทุนสร้างไม่เยอะครับทำรายได้ให้ได้ประมาณ 40 ล้านเหรียญก็น่าจะได้กำไรแล้วครับส่วนตัวแล้วผมรู้สึกว่าพล็อตเรื่องค่อนข้างน่าสนใจนะครับสำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้ก็กำหนดฉายในบ้านเรา 5 สิงหาคมครับไม่รู้ว่าจะเลื่อนอีกหรือเปล่านะครับยังไงก็รอติดตามกันดูแล้วกันครับ มาต่อกันกับเรื่องนี้ครับกับ Space Jam A New Legacy ภาพยนตร์แอนิเมชัน comedy ที่เป็นการสิ้นสุดการรอคอยของแฟนๆ กว่า 25 ปีของตำนานแห่งสนามบาสเกตบอลโดยภาพยนตร์เรื่องนี้เข้าฉายในอเมริกาเมื่อวันที่ 16 กรกฎาคมใช้ทุนสร้างไป 150 ล้านเหรียญปัจจุบันทำรายได้รวมทั่วโลกไปแล้วทั้งสิ้น 94 ล้านเหรียญใช้ทุนสร้างค่อนข้างสูงเลยทีเดียวสำหรับภาคนี้ครับต้องทำอย่างน้อย 300 ล้านเหรียญถึงจะคุ้มทุนนะครับซึ่งดูจากรายได้ตอนนี้ก็ยังห่างไกลอยู่อีกเยอะเลยล่ะครับ มาต่อกันกับเรื่องนี้ครับ Peter Rabbit 2 The Runaway กลับมาอีกครั้งกับเรื่องราวภาคต่อของเจ้ากระต่ายแสนซนตัวป่วนที่จะทำให้หลายๆคนหลงรักไม่แพ้ภาคแรกเลยล่ะครับโดยภาพยนตร์เรื่องนี้เข้าฉายในอเมริกาเมื่อวันที่ 11 มิถุนายนใช้ทุนสร้างไปทั้งสิ้น 45 ล้านเหรียญปัจจุบันทำรายได้รวมทั่วโลกไปแล้วทั้งสิ้น 148.6 ล้านเหรียญก็สามารถทำกำไรได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้ส่วนแฟนๆในบ้านเราก็รอนานเลยฮะมีกำหนดฉายในวันที่ 28 ตุลาคมเลยครับสำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้ มาต่อกันกับแอนิเมชันอีกหนึ่งเรื่องครับกับ The Boss Baby Family Business ผลงานแอนิเมชันภาคต่อจากค่าย DreamWorks ซึ่งดูเหมือนว่าภาคนี้จะไม่ประสบความสำเร็จเหมือนภาคแรกนะครับโดยแอนิเมชันเรื่องนี้เข้าฉายในอเมริกาเมื่อวันที่ 2 กรกฎาคมใช้ทุนสร้างไปทั้งสิ้น 82 ล้านเหรียญปัจจุบันทำรายได้รวมทั่วโลกไป 61.2 ล้านเหรียญในภาคที่แล้วเนี่ยกวาดรายได้ไปถึง 528 ล้านเหรียญเลยนะครับแต่ว่ารายได้ในภาคนี้ไม่ค่อยดีครับปัจจุบันยังขาดทุนอยู่อีกประมาณ100 ล้านเหรียญเลยทีเดียวครับ ส่วนเรื่องนี้ตอนนี้สบายหายห่วงแล้วครับกับ Cruella ภาพยนตร์ comedy จากทางดิสนีย์ที่ดัดแปลงมาจากนวนิยายเรื่องดังโดย Cruella เข้าฉายในอเมริกาเมื่อวันที่ 28 พฤษภาคมใช้ทุนสร้างไปทั้งสิ้น 100 ล้านเหรียญปัจจุบันทำรายได้รวมทั่วโลกไปแล้วทั้งสิ้น 224.9 ล้านเหรียญ เฉพาะรายได้ในโรงภาพยนตร์ตอนนี้ก็ได้กำไรแล้วนิดหน่อยนะครับ ยังไม่รวมรายได้จากทาง Disney Plus อีก ถือว่าเป็นภาพยนตร์ที่ใช้ทุนสร้างระดับ100 ล้านที่สามารถเอาตัวรอดไปได้ในสถานการณ์โควิด -19 แบบนี้ครับ มาต่อกันกับเรื่องนี้ครับกับ The Conjuring 3 The Devil Made Me Do It ภาคล่าสุดของแฟรนไชส์หนังสยองขวัญแถวหน้าของวงการ โดยภาพยนตร์เรื่องนี้เข้าฉายในอเมริกาเมื่อวันที่ 4 มิถุนายน ใช้ทุนสร้างไปเพียงแค่ 39 ล้านเหรียญเท่านั้น ปัจจุบันทำรายได้รวมทั่วโลกไปแล้วทั้งสิ้น 193.9 ล้านเหรียญ ถือว่าเป็น The Conjuring อีกหนึ่งภาคนะครับ ที่ทำกำไรให้กับทางสตูดิโอได้อย่างงดงามเลยทีเดียว ส่วนแฟนๆ ภาพยนตร์เรื่องนี้ในบ้านเราก็อดใจรอกันอีกนิดนึงนะครับกำหนดฉายล่าสุดอยู่วันที่ 5 สิงหาคมครับ ส่วนเรื่องนี้ก็ทำกำไรไม่แพ้กันครับกับ A Quiet Place Part 2 ดินแดนไร้เสียงภาค 2 เรื่องราวการเอาตัวรอดของครอบครัว จากเหล่าอสุรกายร้าย ที่พร้อมจะเขมือบพวกเขาหากส่งเสียงดัง โดย A Quiet Place Part 2 เข้าฉายเมื่อวันที่ 28 พฤษภาคม ใช้ทุนสร้างไปทั้งสิ้น 61 ล้านเหรียญ ปัจจุบันทำรายได้รวมทั่วโลกไปแล้วทั้งสิ้น 290.5 ล้านเหรียญ เป็นภาพยนตร์อีกหนึ่งเรื่องนะครับที่ทำกำไรได้อย่างสวยงามในปีนี้ มาต่อกันกับเรื่องนี้ครับที่ยังคงทำรายได้ร้อนแรงอยู่กับ F9 The Fast Saga เร็วแรงทะลุนรกภาคที่ 9 นี่เป็นหนังเรื่องหนึ่งที่ผมรอดูที่สุดในปีนี้นะครับ แต่เขายังตอนนี้ยังไม่ได้ดูเลยนะกำหนดฉายล่าสุดในบ้านเราเนี่ยอยู่ที่วันที่ 12 สิงหาคมนะครับ ซึ่งก็ไม่รู้ว่าจะเลื่อนอีกหรือเปล่านะครับ ไม่เป็นไรฮะ เลื่อนอีกก็รอไปเรื่อยๆครับ โดย Fast ภาคนี้เปิดตัวมาตั้งแต่วันที่ 19 พฤษภาคมแล้วนะครับ ใช้ทุนสร้างไปทั้งสิ้น 200 ล้านเหรียญ ปัจจุบันกวาดรายได้ทั่วโลกไปแล้วทั้งสิ้น 621.1 ล้านเหรียญ ตอนนี้ครองตำแหน่งเป็นภาพยนตร์จากฮอลลีวูดที่ทำเงินสูงสุดในปีนี้อยู่นะครับ แต่ติดอยู่ในอันดับที่ 3 ของอันดับหนังทำเงินปี 2021 รายได้ยังเป็นรองภาพยนตร์เรื่องไห้มัมและก็ Detective Chinatown จากประเทศจีนอยู่นะครับ ก็ลุ้นกันต่อไปครับว่าสุดท้ายแล้ว F9 จะกวาดรายได้ไปมากขนาดไหน ส่วนเรื่องนี้ก็ยังต้องลุ้นกันอยู่ครับกับ Black Widow ภาพยนตร์ซุปเปอร์ฮีโร่หญิงเดี่ยวเรื่องล่าสุดจาก MCU ซึ่งแฟนๆ ในบ้านเราก็ยังไม่ได้ดูเช่นกันนะครับ ก็กำหนดฉายล่าสุดเลื่อนมาเป็นวันที่ 12 สิงหาคมครับสำหรับในบ้านเรา แต่ว่าทางอเมริกาเขาเปิดตัวไปตั้งแต่วันที่ 9 กรกฎาคมแล้วครับ ภาพยนตร์เรื่องนี้ใช้ทุนสร้างไปทั้งสิ้น 200 ล้านเหรียญ ปัจจุบันทำรายได้รวมทั่วโลกไปแล้วทั้งสิ้น 314.9 ล้านเหรียญซึ่งถ้าเราดูจากรายได้เฉพาะในโรงภาพยนตร์ตอนนี้ก็ยังคงขาดทุนอยู่อีกนิดหน่อยนะครับแต่ถ้าหากเราเอารายได้จากทาง Disney Plus มารวมเนี่ย ผมคิดว่าตอนนี้น่าจะคุ้มทุนแล้วนะฮะสำหรับ Black Widow รายได้จากทาง Disney Plus เนี่ยเขาไม่ได้มีรายงานออกมาเป็นเรื่องเป็นราวนะฮะแต่ว่าเท่าที่ไปหาข้อมูลดูตอนนี้น่าจะ แตะหลักร้อยล้านเหรียญแล้วนะครับสำหรับรายได้ของ Black Widow ทาง Disney Plus นะฮะ ปิดท้ายกับภาพยนตร์ที่เป็นความภาคภูมิใจของคนไทยครับนั่นก็คือภาพยนตร์เรื่องร่างทรงภาพยนตร์แนวสยองขวัญลึกลับที่เป็นการร่วมทุนสร้างระหว่าง GDH 559 ของไทยกับค่ายโชว์บ็อกของทางเกาหลีซึ่งภาพยนตร์เรื่องนี้เปิดตัวในเกาหลีไปแล้วตั้งแต่วันที่ 14 กรกฎาคมครับซึ่งตอนนี้ยังไม่มีการเปิดเผยทุนสร้างของภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับแต่เท่าที่ดูจากโปรดักชั่นหนังแล้วเนี่ยผมคิดว่าไม่น่าจะใช้ทุนสร้างเกิน 15 ล้านบาทนะฮะซึ่งปัจจุบันก็กวาดรายได้เฉพาะในเกาหลีไปแล้ว 6.94 ล้านเหรียญครับถ้าคิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ 200 กว่าล้านบาทไปแล้วนะครับตอนนี้ถือว่าเป็นภาพยนตร์ไทยที่ประสบความสำเร็จมากๆในยุคโควิด -19 แบบนี้นะครับ ส่วนกำหนดฉายในบ้านเราเนี่ยตอนนี้ก็ยังไม่มีกำหนดฉายที่ชัดเจนนะฮะก็รอติดตามกันต่อไปแล้วกันนะครับสำหรับแฟนๆของภาพยนตร์เรื่องร่างทรง เอาละครับและนี่ก็คือทั้งหมดของการอัปเดตรายได้ภาพยนตร์ณวันที่ 26 กรกฎาคม 2021 ใครที่ชื่นชอบและกำลังเชียร์ภาพยนตร์เรื่องไหนอยู่ก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้ใต้คลิปนะครับและสำหรับภาพยนตร์เรื่องไหนที่รายได้ไม่ขยับแล้วในคลิปนี้ก็ขออนุญาตไม่ได้นำมารายงานให้ทุกคนได้ทราบกันนะครับโอเคครับและสำหรับในคลิปนี้ผมตูนธนกฤษจากช่อง film20 ช่องนี้มีแต่เรื่องหนังขอลาไปก่อนใครที่ยังไม่ได้กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนก็กดเป็นกำลังใจให้กันสักนิดหนึ่งนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
film20 ช่องนี้มีแต่เรื่องหนัง